นี่ค่ะ ปุ่มบักใหญ่ค่ะ กำลัง ขึ้นสวย เพราะว่าเขาตอนรอบนี้แล้วเพราะเขาเป็นดอกเขาก็สิบ่บ่เก็บดอกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พามาเก็บหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ ลมนิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ ลมนิดหน่อยพามา ตอนไว้ค่ะ กินสดเด้อค่ะเด้อ หญ้าตัวนี้ หญ้าตั๊กแตน หรือว่าถั่วลันเตาป่าเนาะค่ะเนาะ กินสดแซ่บค่ะกินกับขนมจีนเข้ากันมากเด้อค่ะเด้อ กินกับตำบักหุ่งแซ่บค่ะ แต่เข้ากันสุดคือข้าวปุ้น ปัจจุบันไม่อย่างข้าวปุ้น ขนมจีนนะคะเด้อ ขนมจีน เข้ากันสุดแซ่บหลาย กินสดๆกับตำบักหุ่งค่ะ กำลังขึ้นหลายค่ะตอนไว้ ตอนไว้ตอนไว้ เดี๋ยวให้เขาแตกค่ะ ให้แตกยอดเนาะค่ะ ลมแน่ค่ะมื้อนี้ ตัวตายขอโทษค่ะ ว่าสิพาคุณนายมาอยู่ ยังจำทางบ่ได้ ก็เลยให้พ่อใหญ่มาก่อนพามาก่อน วันนี้เขียน อันนี้ไว้ก็จังสิพาคุณนายมา ตอนไว้แล้วจังสิพาคุณนายมา หลายหลายค่ะ ป่าบักใหญ่ที่เราเคยเก็บปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปุ่มบักใหญ่ค่ะ กำลังขึ้นสวยเอากระต่ายข่อยกระขวมแรงแงง โอ้ยเนาะคันบ่ตอนไว้ตอนนี้ แก่เด้อค่ะเด้อ แก่เป็นยอดเดียว แก่แด่แก่แด่ขึ้น แก่เลยค่ะเพราะว่าเราตอนรอบนี้แล้ว พอเขาเป็นดอก เราก็สิบ่ บ่เก็บดอกเนาะค่ะเนาะ ไม่เก็บดอก เราก็สิเก็บยอดแตกบัดนี้ดอกให้เพิ่นขยายพันธุ์ อันนี้ขยายพันธุ์ด้วยดอก ด้วยเมล็ด โอ้ย เว้าผิด ด้วยเมล็ด แล้วก็ต้นเก่าเด้อค่ะเด้อ สิขึ้นนำรากค่ะ ขึ้นตามรากนะคะ กรอบกรอบเลยจ้ะ ค่ะ เก็บขาวเดียว พอแล้วค่ะปีที่แล้วที่เรามาเห็นซ่าโพดนั่น ขึ้นยอดเดียวเกินเป็นดอกละ แต่ก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ ปีที่แล้วได้สอง ได้เก็บสองรอบอยู่ ยอดอ่อนๆสวยๆจ้า ไปใส่จำทางบ่ค่อยได้ดอกค่ะจำได้แต่หอมเจ้าของเคยไปแต่ว่าอันนี้มันมาไกลแล้วก็มันเลี้ยวหลายซอย มันไปหลายซอกหลายซอย ถึงบังเอิญมาเจอปีที่แล้ว นะคะนะ ไม่ได้ตั้งใจมา ปีที่แล้วค่ะ ยอดงามๆเลยค่ะ เอาใกล้หญ้าเลยบ่จับภาพ ไม่จับรูปไม่จับภาพ เก็บแบบสบายสบายไม่ต้องหมุนน้ำเก็บแบบสบายสบายปลานี่นี่ลมอุ้ยฟังเอาเถอะพี่น้องถึงเสียงลมถึงเสียงเขียดบ้านนี่มีฮอดเสียงเขียดเขียดทะเลติมันฮ้องอยู่ทะเลกับเขียดทะเลเท่านั้นแหละ Yes cat เขียดทะเล Yes cat มัวมัวมาแล้ว เรียนเศร้าหาบเศร้าเฮยมาแล้ว Yeah kick where cat
Stana.
Where di
Stana.
ฮะว้ายไม่ยังคือเอามาอ้าง
No, just Stana.
ฮะ
Eh, eh. See.
โอ้ย ปลาดาวพะนะ
See.
เฮ้ย
Stana.
โอ้ยเจนอ่ะ
Hey.
โอ้ยจะเป็นเอิ้นนักเลงเนาะ เอิ้นนกนกมาพี่นกพะนะมันสิมาหาอีพอเนี่ยตัวมันย่าน โอ้โอ้ ไม่จับรูปไม่จับภาพ อุ้ยเจแมน โอเค Hvad sagde du?
Jeg skulle bare ikke rigtig se det, det ser jeg nu.
ค่อยคือว่าเห็นหยังพะนะ โอ้ยเนาะ เออเออน้ำ ได้หลายแล้วพี่น้องค่ะ นี่ค่ะได้หลายแล้ว อุ้มนี่ก็พอแล้วค่ะ อุ้มนี่ก็พอแล้วจ้า เดี๋ยว ต้นไว้ต้นไว้ เดี๋ยวพาคุณนายมา ยอดน้อยกำลังขึ้นหลายหลายค่ะ ยอดเล็กยอดน้อยกำลังขึ้นจ้า นี่อย่างดอกไอ้ทิดเอิ้นดีหลาย ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะพอแล้ว เดี๋ยว พอกันไม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ